ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปลด ล็อกหน้าจอนะครับ ตัว OPPO A3s นะครับ เป็นตัวในตำนานเลยที่ปลดยากอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือจะ ทำการ IFP หรือจัมบอร์ดนะครับ เพื่อกำกับปลด แต่วันนี้ครับ Unlock Tool อัปเดตใหม่นะครับ ก็สามารถทำงานได้กับตัว Unlock Tool ได้เลย มาดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ ก็ขั้นตอนการทำงานก็ เข้าไปที่ OPPO นะครับ กด A3s นะครับ A3s มันจะมีสองเวอร์ชันนะครับ จะมี 1805 แล้วก็ 1835 นะครับสองเวอร์ชัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามือถือของเราเวอร์ชันอะไร มาดูวิธีการดูนะครับ ก็จะกด ดอกจันสี่เหลี่ยม899สี่เหลี่ยม แล้วก็มาดูที่ตรงซอฟต์แวร์เวอร์ชัน ของผมก็จะเป็น118 1803นะครับ ก็คือตัวแรก นี่ แล้วก็ ทำการปิดเครื่องลงไปครับ ปิดเครื่องให้สนิทนะครับ กดเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดนะครับ แช่ไว้ เพื่อเข้าหน้า Wipe Data เครื่องสั่นปล่อยมือกดลบแช่ไว้อยู่นะครับ ตะกี้นี้ผมบอกผิดนะครับ ให้กดเป็นลดเสียงกับปุ่มเปิดนะครับ พอโลโก้ขึ้นปล่อยมือออก นะครับ มันจะขึ้นหน้าตรงนี้นะครับ ให้กดไปที่ภาษาอังกฤษ มาดูตรง V 1.2 ตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ให้เสียบสายนะครับ เสียบสายกด V 12 นะครับ กดสัก2-3 ทีขึ้นโอเค กดโอเค ดูหน้าจอจะดับลงไป ดูพอร์ตนะครับ พอร์ตตรงคอมพิวเตอร์จะขึ้นเป็น Qualcomm ครับ หรือ Snapdragon แล้ว แล้วก็กด Reset ได้เลยครับ มาดูตรงนี้นะครับ FRP โอเค User Data โอเคนะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมาเอง เรามาดูกันว่าจะ รหัสผ่านจะหลุดไหม ต่อสายเอาได้เลยครับ ครับเมื่อรอสักพักครับก็จะขึ้นหน้าตั้งภาษามาให้เรา ตั้งภาษานะครับ ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ตรงนี้กดข้ามเลยกดโทรฉุกเฉินนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม813นะครับ แล้วกดโทรออก ข้ามได้ไหม ดูว่าจะโอเค ข้ามได้อยู่นะครับตอนนี้ นะครับ ก็สรุปก็คือใช้งาน ปลดรหัสหน้าจอนะครับ ผ่าน Unlock Tool ได้ก็คือ สามารถทำงานได้ทั้ง2เวอร์ชันนะครับ ผมลอง test ดูแล้วก็คือ ตอนนี้ก็จบ งานได้ง่ายขึ้นนะครับต้องไม่ต้องไป แกะบอร์ดจำบอร์ดเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ ก็ จบงานง่าย ท่านใดนะครับ ต้องการปลดล็อกหน้าจอหรือ รายเดือนนะครับ รวมถึงรายเดือน iCloud ด้วยนะครับ ก็ สามารถนะครับ สามารถทักเข้ามาครับ สอบถามทาง inbox ได้อย่าง Facebook อย่างไรครับ ก็ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคราวใหม่คลิปหน้านะครับผม